เอาเอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับ เอางาไม้เลี้ยวเบี้ย ผมเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะกลับมาจ่ายเช่นเคยกับช่องจ่าเอียง Channel นะครับเพื่อนๆยังไงฝากพวกมึงกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อกลับมาเกมนี้กันนะครับเพื่อนๆโอ้โหแม่เล่นนานเลยนะครับ อ่าโจรสลัดสาวนะครับเพื่อนๆ หรือว่ามันภาษาอังกฤษอะไรหรือว่าเออช่างแม่มันนะเรียกโจรสลัดสาวก็พอนะครับเกมพิฆาตแห่ง พี จี นะครับเกมนี้โอ้โหทำใครเจ็บตัวมาเยอะนักต่อนักแล้วนะครับเออเกมเคี่ยวที่สุดของ พี จี เลยก็ว่าได้เกมนี้เออก็วันนี้ทุนน้อยนะครับเล่นทุนสามร้อยเองเออหลักร้อยมั่งนะนะครับแต่เล่นแบบไหนวิธีไหน คลิปนี้มีคำตอบให้เออมาก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time คืออะไรหลักๆเลยคือแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มช่วงที่เกมแตกหนักแตกกระจายอะไรกูว่าไปเออนะครับเพื่อนแต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอยู่ปัจจัยหลายอย่างการปรับ bet คำนวณ bet นะครับที่สำคัญคือทุนด้วยเออบางทีเกมมันก่อนจะจ่ายก็ปาไป สี่ห้า ทีแล้วนะครับเพื่อนสำคัญเลยอ่าถ้าใครสนใจนะจ๊ะก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับกูปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วมาเกมนี้นะครับเกมแสลงเลยนะครับพูดง่ายๆนะครับเมื่อก่อนนี่ เล่นอยู่พักหนึ่งนะแต่ช่วงนั้นจ่ายดีนะครับเพื่อนๆเคยแตกมาประมาณ สามสี่ หมื่นนะครับเพื่อนเกมนี้เออแต่ทุกวันทุนก็ สามสี่ พันเหมือนกันนะครับเพื่อนแต่วันนี้จะมาเล่น ทุนสามร้อยหลักร้อยนะครับเกมนี้เราต้องเคี่ยวกับมันนิดนึงเพราะเกมโคตรเคี่ยวเลยนะครับเพื่อนต้องดูหน้ากระดานให้อย่าง ดีเยี่ยมเลยนะครับเพื่อนก่อนที่เราจะเดิน bet อ่าไป bet หนึ่งบาทก่อนนะครับเพื่อนบาทเดียวนั่นแหละ
Yes!
ไปสามสิบหมุนดูลายก่อนนะครับเพื่อน ถ้าทุนขนาดนี้ก็ไม่แนะนำให้เกิน
Nice.
bet สามสิบนะแต่ถ้าใครจะห้าวก็เรื่องของมึง <laughs> เฮ้อบอกไว้ก่อน
Yes!
กูจะเล่นก่อนประมาณนี้แหละนะไปสัก bet สี่ดีกว่านะครับเพื่อน เออสักสามสิบหมุน จะเดินสาม bet นะครับสไตล์กู เดี๋ยวเราจะไป bet สิบนะครับแต่ดูลายก่อนค่อยเดิน
Nice.
เกมนี้โอ้โห
Yes!
แม่งโคตรน่ากลัวของค่าย พี จี แตกยากมากเกมนี้ นะเพื่อนแต่ถ้าอุ้ยอีกตัวแต่ถ้า
Nice.
แต่ถ้าจ่ายมาแล้วนะโอ้โหเละเกมนี้จ่ายแพงเลยนะครับเพื่อน
Yes!
จ่ายไม่แพ้พวก วายเบนิโต้หน้าพีนะครับหรือว่ามาจองเลยเกมนี้ Nice bet สี่ใจไหมเริ่มนิ่งแล้วนะ อ่ะลองปรับเทอร์โบดูนะครับเพื่อน อุ้ยคิวเห็นไหม ปรับเทอร์โบทีเดียวลายคำนวณเริ่มออก นะครับเพื่อนที่ที่กูบอกเพราะอะไรว่าเราอย่าเล่นแบบตายตัวนะครับเพื่อนเดิน bet แช่นะครับไม่ปรับอะไรเลยต้องปรับบางวันเทอร์โบมาบางวันธรรมดามาดีเออเราไม่รู้ มาตอนนี้วิ่งมาที่ bet สิบแล้ว
Nice.
สี่เกมจะออกไหมวะ โอเค
Yes.
แผนที่ ว้าว รอบนอกก็คูณห้านะครับเพื่อน
Nice.
สมมติจะแช่คูณห้าสักสี่ห้ารอบมีแตกหนักนะครับเพื่อนแตกหนักได้เลย เหลือสองร้อยตอนนี้โอ้โห free game ลงไหม โอ้โหเลย เลยวันนี้ได้แถวสุดท้ายเลยอีกแล้วโอ้โห อื้อหือขึ้นกระดานเสียดายว่ะ bet สิบด้วย ว้าว ก็ snap camera ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะโอ้แปลกๆเลยเพราะไม่มีตัวตุ๊กตุนนั่น นะครับเพื่อน กูพอได้ยิ้มกับกล้องมั่ง <laughs> โอ้โหเหลือร้อยหกสิบสอง โอ้ scatter มารัวๆเลยว่ะ
Nice.
สองตัว เค เหลือแปดสิบเก้า โอ้โห อือหือกูว่าแล้วเอาไหนดิห้าหรือว่าสิบ ทุนน้อยแม่งเอาสิบดีกว่า นะเพื่อนห้าหมุนแม่งเสี่ยงไป เออ จ่ายดีก็แตกหนักเหมือนกันแต่ห้าหมุนนี้มันน้อยเกินนะครับเข้ายากด้วยเกมนี้มา
Nice.
ดูที่จะจ่ายไหม เหลือแปดสิบเก้าไอสัตว์เมื่อกี้ เคสวยสามร้อยสามสิบเจ็ดโอ้โหคูณยี่สิบไม่ถึง โอ้สามร้อยหกสิบเอ็ด หกหมุนงามๆหน่อย วายสองอย่าให้เสียชาติเกิดเออมาสองร้อยยี่สิบห้ามาดิ เคมา คูณยี่โอ้โหถึงคูณยี่แล้วแม่งหยุดจ่ายเลย สองเก้าสิบสี่เหลืออีกห้าหมุน ขอคูณยี่สิบก็สองรอบได้ไหมเออไม่ขอรอบนึงขอสองรอบเลย เอ เริ่มนิ่งแล้วว่ะ วายโอ้โห ยี่สิบเจ็ด เคเอา ฮึบโอ้โห ไม่ถึงมือสุดท้าย ขอสักพันได้ไหมเพื่อน ขอสักพันดูวะอือหือ โอเค bet สิบได้อยู่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับเพื่อนโอ้โหเกมนี้นะครับเพื่อนๆต้องเคี่ยวกับมันนิดนึงดูกระดานดีๆแล้วก็ค่อยปรับ bet นะครับเพื่อนเออวันนี้ทุนหลักร้อยสามร้อยกำไรห้าร้อยถือว่าโอเคแล้วนะครับเพื่อนช่วงนี้ pg ถือว่าโอเคแล้ว นะครับเพื่อนพอได้ถอน นะครับทุนแค่นี้ ก็เกมนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับไม่เล่นนานเลยลองดูหน่อยช่วงนั้นก็เฮออยู่พักหนึ่งจ่ายดีมากแต่ก็ เวลาเสียก็เสียหนักเหมือนกันนะครับเพื่อนช่วงนั้นแต่ว่าช่วงนั้นคือเล่นมั่วเลย ปรับตามอารมณ์นะครับเพื่อนเออยิ่งยิ่งไม่จ่ายกูยิ่งปรับเพิ่มมันก็เลยหมด นะครับเพื่อนคือแตกสุดหนักสุดคือสามหมื่นช่วงนั้นนะครับไอ้ปืนรู้สึกปืน คูณยี่สิบเออนะครับเพื่อนอ่ะโอเคเพื่อนวันนี้ก็มาเล่นให้ดูนะครับคร่าวๆสำหรับเกมนี้นะครับแนวทางการเล่นเออโจรสลัดสาวนะครับเพื่อนอ่าก็ก่อน จะจากไปนะครับเพื่อนก็ฝากเพื่อนกดติดตามนะครับกด subscribe ให้หน่อยนะจ๊ะเพื่อไม่พลาดในคลิปถัดๆไปอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับจ่าเอี้ยง Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ